ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอเจริญสุขเจริญพร ท่านสาธุชนผู้ฟังทุกท่าน ผู้ชมทุกคน วันนี้รายการพุทธานุภาพ ก็มาพบกันวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน พระพุทธศักราช 2568 ขึ้น 9 ค่ำเดือน 5 ก็จะมาว่าด้วยเรื่องอานุภาพ ญาณทัสนะ เป็นข้อธรรมะที่จะ ได้ว่ากัน ในโอกาสต่อไป แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปในเรื่องธรรมะนั้น ยันท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย เรา เหล่าปวงชนชาวไทย ก็คงจะน้อมรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระปฐมบรมราชจักรีวงศ์ ซึ่งวันนี้ <coughs> เป็นวันที่พระองค์ ประกาศให้เป็นวัน สำคัญ พระองค์ไม่ได้ประกาศหรอกแต่ต่อมา พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ก็ทรงประกาศ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุก ยุคทุกสมัย เสมอมา ได้น้อมรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ <coughs> ที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทยมาแล้วก็มาตั้ง กรุงเทพมหานคร <coughs> ในฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา <coughs> กรุงเทพ จึงอยู่ยั่งยืนยง กรุงเทพอยู่ยืนมาได้ถึง200 กว่าปีแล้วในปัจจุบันเนี่ย ครบ200 ปีเมื่อพ.ศ. 2325 นะ 35 45 65 ก็238 ปีแล้ว นี่ก็ เราก็ ปฏิบัติตนให้เป็นคนดีก็แล้วกันนะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล วันนี้เป็นวันจักรี แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันชดเชยนะเป็นวันชดเชย วันจักรี ก็เรียกว่า ปวงชนชาวไทยก็ ผู้ที่เป็นข้าราชการก็ได้พักผ่อนอีกวันหนึ่ง นั่นก็เป็นเรื่องแรกที่ เราจะมาทบทวนกัน เรื่องที่สองก็วันสงกรานต์ท่านสาธุชนทั้งหลาย ขยับขยับขยับเข้ามา ทุกเวลานาทีทุกวินาทีไม่เคยหยุด ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามา ใกล้จะถึงวันที่13เมษายน วันนี้ก็วันที่6แล้วพรุ่งนี้วัน7 8 9 10 11 12และอีก6วัน ก็จะเข้าสู่ เทศกาลวันสงกรานต์ วันที่13นั่น ว่ากันตามโบราณท่านถือว่าวันส่งท้ายปีเก่า ถ้าวันที่14ก็เป็นวันว่าง ท่านให้ว่างจากกิจกรรมทำงานทุกอย่าง เคยได้ยิน ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านพูดว่าถ้าใครบอกว่าโอ้ยวันนี้ไม่ว่าง ชีวิตจะไม่ว่างตลอดชาติเลย คือไม่ได้พักผ่อนตลอดชาติเลยว่างั้น เพราะฉะนั้นถึงวันว่างก็ต้องทำตัวให้ว่าง ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นทำแต่เรื่องสนุกสนานสบายสบาย แล้วก็วันที่15ก็จะเป็นวัน รับปีใหม่ เพราะฉะนั้นฉลองกัน3วัน ฉลองกัน3วันนะ ก็ที่วัดราชาธิวาสวิหารก็มีกิจกรรมวันที่13นะส่งท้ายปีเก่ากัน ก็มีกิจกรรมทำบุญกันภาคเช้าก็ประมาณ 8:30 นนะ ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ยอมไปกันหน่อยนะไปตักบาตรทำอะไรก็ได้ เตรียมอะไรไปก็ได้ที่มันแห้งๆ แต่อาหารสดก็เอาไปได้เพราะว่าเสร็จจากอาหารแห้ง ทำบุญตักบาตรเสร็จแล้ว ก็เคลื่อนย้ายไปที่ศาลาการประเรียนถึงไม่ไกลนักเดินไม่กี่ก้าวก็ถึง ไม่ถึง109หรอก ที่นั่นจะมีพิธีบำเพ็ญบุญกุศล ทักษิณานุปทาน หรือพูดภาษาเราก็สวดมาติกาบังสุกุลนั่นแหละมาติกาและบังสุกุล บำเพ็ญกุศลอุทิศให้แก่บุพการีชนที่ผู้ล่วงลับไปแล้ว จะเป็น คนใกล้คนไกลญาติโกโหติกาสมัยไหนก็สุดแล้วแต่เรารู้จักไม่รู้จัก เรามาเกิดในเชื้อสายของท่าน ก็ทำบุญอุทิศให้ท่านไปด้วย เขียนชื่อ ไม่หมดก็เอากันว่าเขียน ญาติทั้งหลายทั้งปวงผู้ล่วงลับไปแล้วก็จบ ก็ให้ได้ เมื่อโยมพร้อมแล้วพระสงฆ์ก็จะได้สวดมาติกาบังสุกุล อุทิศให้ เมื่อพระสงฆ์สวดจบแล้วพระสงฆ์จะสวด ต่อไปให้ยถาแต่ว่ายถานี่ อาจจะถวายสังฆทานไปก่อน ถวายสังฆทานอุทิศ ท่านผู้ล่วงลับไปแล้วและพระสงฆ์ รับแล้วก็จะได้ สวด ให้ศีลให้พรโยม สวดให้ศีลให้พรก็คือสวด พาหุงนะทีนี้สวดพาหุง เจริญชัยมงคลคาถา ให้โยมได้มีโชคมีชัยมีความปลอดภัย มีสุขสบายทั้งกายทั้งใจ จะได้ทุกข์อย่าได้ร้อนใจ ที่จริงแล้ววันที่12นี่เป็นวันพระนะ อาตมาภาพเองก็จะ ได้ แสดงพระธรรมเทศนา บอกกล่าวญาติโยมวันนั้นก็คงจะได้ เทศถึงเรื่องสงกรานต์ไปด้วย นะ ปรารภวันสงกรานต์ไปด้วยวันที่12 พอเสร็จแล้วพระก็จะฉันเพลฉลองศรัทธาญาติโยม ฉลองศรัทธาเสร็จแล้วก็โยมก็รับประทานอาหารกัน แล้วก็มีพิธี สรงน้ำ พระพุทธสิหิงค์ แล้วก็ สรงน้ำ หลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลาย ตามที่จะสมควรนะ จากนั้นก็ถือว่าโยมก็สรงน้ำกันเองทีนี้ เด็กๆก็สรงน้ำผู้ใหญ่ โยมจะ อยู่ที่วัดหรือกลับบ้านเลยก็สุดแล้วแต่ ก็เป็นสิ่งที่เราจะพึงกระทำกัน รัฐบาลส่งเสริมสนับสนุนมากเดี๋ยวนี้ เพราะว่า สงกรานต์นี่เป็นประเพณี เศรษฐกิจไปแล้วนะ เป็น economic tradition ไปแล้ว ประเพณีก็ให้เกิดเศรษฐกิจขึ้นมา เกิด จัดกันหลายที่หลายแห่ง เพื่อตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยว คนไทยก็เที่ยวคนไทยไปเที่ยวภาคอื่น คนอีกภาคหนึ่งก็ไปเที่ยวภาคหนึ่ง คนภาคเหนือก็อาจจะมาเที่ยวภาคกลางลงไปเที่ยวภาคใต้ไปดูทะเล ภูเก็ตไปไหว้พระที่ พระมหาธาตุเจดีย์พระบรมธาตุเจดีย์ที่นครศรีธรรมราช หรือไปถึงไหนที่ชมถึงไหนก็สุดแล้วแต่สะดวกนะ คนภาคใต้ที่อยู่กันมานานๆก็อาจจะไปชื่นชมประเพณีภาคเหนือหรือมาภาคกลาง หรือไปอีสาน เพราะก็มี เรื่องที่แตกต่างกันประเพณีนี่ สงกรานต์ก็คือสงกรานต์ แต่ว่าประเพณีพื้นบ้านก็เข้ามาผสมผสาน ไปอีสานก็อาจจะได้ไปดูหมอลำบ้างอะไรบ้างที่ ออกมาแสดงมาเต้นกันในวันสงกรานต์ ไปเป็นภาคเหนือก็อาจจะไปดูฟ้อนเล็บไปดูอะไรไปภาคใต้ก็จะไปดู หนังตะลุงมโนรา ส่งเสริมเข้ามาด้วย มโนรานี่ ที่วัดราชาที่จริงก็มีนะแต่ไม่รู้อยู่หรือเปล่าเพราะว่า พอถึงมีงานอย่างนี้เขาก็อาจจะ รับไปแสดงที่อื่นท่านก็รับไปที่อื่นก็ได้ เพราะไม่ได้ผูกมัดไว้ เอาละนั่นก็เชิญชวนนะวันที่13นะวันที่13คิดว่าไม่เกินบ่ายโมงก็เสร็จเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็มีหลายท่านเข้ามาทางหน้าเฟซนี่ นะ ไม่ทราบว่าวิทยุถ่ายทอดบ้างหรือเปล่าก็ไม่ได้แจ้งไปนะ แต่ที่เห็น สุพรรณีวันดีมาน่าจะถ่ายทอดอยู่ด้วยนะ คุณสุนทร เจนนะ พร้อมด้วย FC 732 คนออนไลน์เข้ามา ก่อนที่จะ เข้ารายการตอนนี้ก็คงจะติดตามฟังอยู่ แล้วก็มีผู้ที่ เข้ามาทางหน้าจอทะลักเข้ามาขึ้นพรวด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 มา ก็มีมณีแสงจันทร์บอกว่าน้อมกราบนมัสการสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ สมศรีลักษณะวิลาศก็บอกว่าน้อมกราบนมัสการสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ นี่สุพรรณีวันดีสาธุสาธุสาธุ แนติแก้วเคนก็มาบอกว่าขอน้อมใจถวายความเคารพครับท่านเจ้าคุณสาธุ แล้วก็ มี ประภัสสรสมพัฒน์ บอกว่ากราบนมัสการท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะสาธุ ไพศาลรัตนวงศ์กุลกราบนมัสการครับสาธุ แม่ชีสมใจ สาธุเจ้าค่ะสาธุเช่นกัน แปะนันทิการบอกว่าน้อมกราบนมัสการสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะสาธุ นี่ก็มี เท่านั้นนะ เอาละเมื่อมีแต่นั้นก็อ่านเท่านั้นเดี๋ยวต่อไป ฟังธรรมะทีนี้ ว่าไปมากก็เดี๋ยวเวลาจะหมดพูด ตอนวันนี้นี่นำเสนอเรื่อง อานุภาพญาณทัศนะ คำว่าญาณทัศนะคืออะไร แปลว่าความเห็น ทัศนะนะแปลว่าความเห็น เห็นด้วยญาณ คือเห็นด้วยปัญญา ญาณนั้นเป็นตัวปัญญา แต่มันลึกกว่าปัญญา ญาณะนั้น เช่นญาณ ทัศนะตัวนี้เห็นลึกไป เกิดจาก สมาธินะเกิดจากสมาธิเพราะฉะนั้นจะเห็นชัดกว่า เห็นอะไรก็จะเห็นลึกกว่าที่คนอื่นเขาเห็น บางครั้งบางทีผู้ที่ได้ญาณทัศนะ นั่งสมาธิไปด้วยก็ อาจจะเห็นอะไรที่แปลกๆความสวยงามหรือไม่ ถ้าบางท่านบางคนก็อาจ ก็มี บางท่านบางคนก็อาจจะเห็นสิ่งที่น่ากลัวก็เป็นได้ แต่ ผู้ที่มีศีลมีธรรมจะไม่เห็นสิ่งที่น่ากลัวหรอก เห็นแต่ความสวยงามเห็นแต่ความสุขสบาย ไม่เป็นภัยอะไรกับใครๆนะ ทัศนะแปลว่าเห็น ญาณแปลว่า ปัญญาอย่างรู้ ทีนี้อย่างรู้นี่เหมือนกับเนี่ย บางท่านบางคนเนี่ยนะ เกิดแผ่นดินไหวนี่เขาอย่างรู้ก่อนนะมันต้องเกิด อาจจะไม่รู้ว่าเป็นแผ่นดินไหวแต่รู้ว่ามันต้องเกิดอันตรายอะไรขึ้นมาแน่ ก็เลยระมัดระวังตัวได้เตรียมตัวได้ ไม่ ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไม่อันตราย นี่เขาจะไปอย่างนั้น ทำไมต้องมีญาณทัศนะมีญาณทัศนะไว้ทำไม ก็มีไว้เพื่อ ให้มันรู้สิ่ง ต่างๆที่จริงขึ้นกว่าลึกกว่า แล้วก็ พิสดารกว่า บางครั้งบางทีเราเห็นด้วยตาเนี่ย เราคิดว่าเกิดปัญญาแล้ว เราได้รู้แล้วได้เห็นแล้ว การเรียนรู้จากตัวหนังสือจากคัมภีร์จากที่ครูบาอาจารย์สั่งสอน นั้นเป็นเรื่องของการรู้จำ รู้แล้วก็จำ คิดอะไรไม่ออกว่าบางที เรื่องลึกๆเนี่ย มันมองไม่เห็น แต่การอย่างรู้ด้วยญาณนี่เห็น อาจจะได้โจทย์มาข้อหนึ่งแล้วเราไปคิดค้นเอง ได้สิ่งที่ได้ความรู้ที่ลึกกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ที่จริงแล้วทรงได้พื้นฐานในการปฏิบัติ เรื่องศีลเรื่องสมาธิมา แต่ไม่ได้เรื่องปัญญา ได้ศีลได้สมาธิมาจากสำนักอื่น ฝึกสมาธิมามากเลย แต่ ยังไม่ได้ตัวปัญญายังไม่ได้ญาณทัศนะ พระองค์มานั่งสมาธิ ด้วยเจริญอานาปานสติเนี่ย ทำให้เกิดญาณอย่างรู้ขึ้นมา ที่ว่าอย่างรู้นี่ อันดับแรกคือรู้อดีตชาติของพระองค์เอง นี่รู้ด้วยญาณนะ แต่ที่ท่านใช้คำว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณคือญาณอย่างรู้อดีตชาติของพระองค์เองได้ แต่ญาณที่สองก็คือจุตูปปาตญาณหรือทิพจักสุญาณเรียกสองชื่อนะ คือญาณรู้เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์อื่น เพราะเป็นไปตามกรรม เมื่อจะรู้จำเพาะเจาะจงก็รู้ได้ว่าอ๋อคนนี้มาจากกรรมอะไร ปาปตา ปุเพกตปุญญาตาของเขามีมาก มีบุญมากมาก่อนหรือไม่ หรือมีบาปมามากคนที่มีบุญมามากจะเป็นอย่างไรคนที่มีบาปมามากจะเป็นอย่างไร ต่างกันนะ พระองค์ก็มาชี้แจงแถลงให้ทราบมัน และในที่สุดพระองค์ก็ได้ อาสวัคยญาณ ปัญญาอย่างรู้ตัวที่เป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้รู้จักทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ทางให้ถึงความดับทุกข์นี่ ตัวนี้คือตัวอาสวะ ละเอียดกว่ากิเลส อาสวะเนี่ย ที่สำคัญที่สุดก็คืออวิชชาสวะ ความมืดมนอนธการเนี่ย ทำให้เห็น ไม่ได้พระองค์ต้องใช้ความเพียรพยายามค้นหามาตั้งนานจนกว่าจะเจอนะ เนี่ยญาณทัศนะได้ พระอรหันตขีณาสพทั้งหลายท่านได้ตามแนวของพระพุทธเจ้า ที่ได้สำคัญก็คือได้ แนวทางในการกำจัดกิเลสอาสวะตัวนี้แหละ แม้ไม่ถึงนั้น ผู้ที่ฝึกจิตให้สงบก็ย่อมได้เหมือนกันนะได้เหมือนกัน อย่างน้อยที่สุดก็ได้เห็นลึกกว่าคนที่ไม่ได้ฝึก คนที่ไม่ได้ทำนะ นั่นก็คือ ตัวญาณถามว่าญาณนี่เกิดขึ้นในที่ไหนนะ มันไม่ได้เกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกาย จะเกิดที่ใจนะ หรือเกิดที่จิต จิตกับใจนี่ตัวเดียวกัน แต่ว่าทำหน้าที่ต่างกันเท่านั้นเอง จิต รู้แล้วก็สั่งสมความรู้ไว้ได้แต่ญาณนั้นเป็นตัวอย่างรู้ รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เกิดที่ใจไม่ได้เกิดที่อื่นนะ ไม่ได้เกิดที่ ตาหูจมูกลิ้นกายไม่ได้เกิดที่ สมองไม่ได้เกิดที่ มือที่เท้า จะเกิดที่จิตหรือวิญญาณนี่แหละตัววิญญาณตัวนี้แหละนะ ถามว่า แล้วญาณทัศนะนี้เราจะใช้ได้เมื่อไหร่ ใช้ได้ตลอดท่านสาธุชนทั้งหลายเมื่อเรามี ญาณทัศนะเนี่ย เราเห็น อันตรายเกิดขึ้นเราก็เห็นก่อนเพื่อนนะ เราเห็นก่อนใคร สิ่งดีเกิดขึ้นเราก็รู้เห็นก่อนใคร เราได้เปรียบตรงนี้ เพราะฉะนั้นคนที่ฝึกจิต ดีๆเขาจึงได้ ชีวิตที่ปลอดภัยชีวิตที่สุขสบาย ชีวิตที่ไม่มีปัญหาอุปสรรค ไม่มีภัยร้าย เคยมีนะบางทีก็ได้โดยอัตโนมัติก็มี เคยมีพระรูปหนึ่ง ตอนนี้ศึกษาลาพรตไปแล้วแหละ ท่านบวชในพรรษา แต่ว่าท่าน อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านเนี่ย ภายใน 2-3 วันเนี่ยท่านจะรู้ก่อน แต่ไม่ใช่รู้ละเอียดว่าเป็นอะไรแต่รู้ว่าดีก็รู้ว่าสิ่งที่ดีเกิดขึ้น สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นก็รู้ว่าสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นก่อน ท่านระมัดระวังตัวได้ ปลอดภัยได้ระมัดระวังตัวได้ นี่แหละท่านทั้งหลาย ใช้ญาณทัศนะอย่างไร ก็ใช้อย่างสงบนะ ใช้อย่างสงบ ก็จิตเราต้อง รักษา มาตรฐานสมาธิไว้ให้ได้ เมื่อเรามีสมาธิดี มีสมาธิดีก็จะมีญาณทัศนะนี้ติดตัว ถ้าทำเป็นประจำได้เป็นประจำก็จะทำให้แคล่วคล่อง แคล่วคล่องในภาษาพระท่านใช้คำว่าวสี เกิดความชำนาญ ความแคล่วคล่องความชำนาญเกิดวสี สามารถที่จะ เตรียมตัวป้องกันอันตรายได้ แผ่นดินไหวก็รู้ได้หนักไม่หนักก็รู้ได้ลมพัดมามันรู้กันอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ต้องใช้ตา น่นตาอุตุน่นกรมอุตุนิยมวิทยาเขามองเห็น ฝนมาก็มองเห็นลมมาก็มองเห็นแดดมาก็มองเห็น แต่แผ่นดินไหวเนี่ยมันมองไม่เห็น เมื่อมองไม่เห็นไม่มีใครรู้อ่ะ เท่าที่ได้ยินข่าวเรื่องแผ่นดินไหวมาเนี่ย ประเทศที่เจริญขนาดไหนก็ไม่มีใครรู้นะล่วงหน้าเนี่ย แต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะมีเทคนิควิธีการแจ้งกันให้รู้ทัน ข่าวทันเหตุการณ์อย่างไรอันนั้น ก็พอจะได้บ้าง แต่ สิ่งที่ไม่รู้ล่วงหน้านี่มันยากที่จะไป เตรียมพร้อมจะไรเช่นรายงานข่าวอย่างเนี้ย ฟัง เสียงจากวิทยุแล้วโอ้ยคนเก่งๆเนี่ย ใส่เอาทาง กรมอุตุบ้างทางกระทรวงที่รับผิดชอบเรื่อง อะไรอ่ะเขาเรียกอะไร รับผิดชอบเรื่องการรายงานข่าวเนี่ย DSI ไม่ใช่ DSI มันก็ ED หรืออะไรเนี่ยกระทรวงอะไรจำไม่ได้แล้ว ก็ โอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ชักช้าไม่รายงาน คิดว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ตื่นตระหนกตกใจหรือเขากลัวเหมือนกันนะมันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดีไม่ดีไม่รู้ว่า ตอนนั้นชีวิตจะไปทางไหนจะไปลงตรงไหนจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้มันปึ้งปังปึ้งปังขึ้นมาน่ะ ฝันหนีดีฝ่อกันทั้งนั้น ใครจะมานั่งรายงานข่าวเรื่องอย่างนี้กันอยู่ ก็เห็นใจนะเห็นใจคนทำงาน ก็เอาแหละว่าเราเบาๆกันหน่อย ที่แล้วก็แล้วมาต่อไปอาจจะได้เตรียมตัวมากขึ้น แก้ไขสถานการณ์ได้ ก็น่าจะดีนะ เราทำได้นี่รายงานได้มันดีกว่าแน่เลย แต่ใครอ่ะ จะมีสติสัมปชัญญะ แก้ปัญหาตรงนั้นได้เนี่ย หรือรายงานได้เนี่ย มันมาว่ายากนะ ติดตามฟังดูแล้วก็แม้แต่ญี่ปุ่นที่แผ่นดินไหวสักขนาดเท่าไรเท่าไร ก็ยังไม่เคยรายงานข่าวล่วงหน้าได้ ถ้าตามหลังนะตามได้อยู่ กี่นาทีก็รายงานแต่ว่ามันพังไปแล้วนะ เพราะแผ่นดินไหวนี่ 2-3 นาทีมันก็เละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้ว นะ เพราะฉะนั้น ยอม ทำญาณทัศนะให้เกิดขึ้น เราจะเข้าใจปัญหาได้ลึกซึ้งขึ้น มีญาณทัศนะแล้วรู้ปัญหาก่อน ได้เปรียบกว่า รู้ปัญหาก่อน เตรียมตัวได้ดีกว่า รู้ปัญหาก่อน จึงปลอดภัยกว่าแน่นอน นะ นี่คือข้อธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกไว้นะ ตอนนี้ก็จะหมดเวลาแล้วนะ ทองใสราชโคตรบอกว่าน้อมกราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าคุณขอรับสาธุสาธุสาธุ แล้วก็ยังบินคิมก็ ยังอุตส่าห์ตามมานะวันนี้อนุโมทนาสาธุนะ กราบนมัสการพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ครับอ้าวสาธุนะ ก็เป็นนั้นว่า30 นาทีนี่เราก็ว่ากันไปหมดเรียบร้อยนะ แต่อย่างไร ก็ลากันไปเท่านี้นะพบกันใหม่ วันพรุ่งนี้เวลาเดิม สวัสดี